นี่นะครับนี่คือหน้าตาของซีลโลหะนะครับของชุดเพลาตั้งนะครับนี่นี่นี่หน้าตาของซีลโลหะนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับกับไอเนี้ย มันจะมาสัมผัสกันนะครับอ่า ไม่ เอ่อเขาเรียกว่าไอ อะไรเขาเรียกเอ่อการสึกหรอเนี่ย มันก็จะยากหน่อยนะครับเพราะมันเป็นโลหะที่เสียดสีกันนะครับมันไม่ใช่ลูกยางนะครับเสียดสีกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลองสูบดูนะครับสวมดูนะครับอ่า
มันต้องอยู่ข้างหลังนี่เออเออ
อืม นะครับ อันนี้ถอดออกมาล้างนะครับล้างทำความสะอาดเฉยๆนะครับนี่นะครับ นี่มันก็คือจะจะเป็นลักษณะของของหน้าตาของอ่าอ่าซีลเพลาตั้งนะครับอ่า
เอ้ามันขันมัน
อันนี้ก็เป็นเพลาตั้งนะครับอันนี้ก็จะ ยึดไว้ด้วยใส่ละอันนี้ล่ะ อ่าเดี๋ยวใส่แบริ่งใส่ลูกบงลูกปืนก่อน นะครับ ลูกปืนเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับแบริ่งของเขาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ใส่จระบงจระบีด้วยนะครับ อันนี้ถอดออกมาทำความสะอาดนะครับไม่ได้เปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับก็ ใช้งานมา ผ่านขี้ตมขี้โคลนมานะครับก็มีบ่ามันสึกหรอบ้างนะครับก็มีอาการหลวมบ้างนะครับก็อัดได้ครับ ซีลเพลาตั้งนี้อัดได้นะครับถ้าเป็นของจอห์นเดียร์นี่อัดได้ อ่าใส่แบริ่งลงไปแล้วนะครับ อืม อันนี้เขาเอ็นยังนี่ ตัวคุ้มแบริ่งแหวนล็อก
แหวนล็อก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว แหวนล็อกลูกปืนนะครับ
มีกัน
นี่ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวยึดแกนเพลาตั้งนะครับ ให้อ่าซีลเพลาตั้งนะครับซีลโลหะสองตัวนี้ประกบกันแน่นนะครับ แล้วเราจะมี special tool นะครับเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ
อืม
ใส่ล่ะเอออยู่นี่นะครับ special tool นะครับนี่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 ให้ดูหน้าตามันนะครับนี่มันจะเป็นเขี้ยวล็อกอย่างนี้นะครับเข้าไปล็อกกับไอ้ตัวนี้แหละนะครับเอาหมุนกันขึ้น
อืม
ง่ายๆครับ อันนี้ให้ดูการ ประกอบชุดเพลาตั้งนะครับของ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นความรู้เรื่องการดูแลรักษาการซ่อมบำรุงนะครับ อ่า แน่นมากก็ไม่ดีนะครับมันไม่ขยับ อ่า มันต้องแน่นพอดีพอดีนะครับ อันนี้ถ้าเรามองดูอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ฝั่งเนี้ยฝั่งที่ที่หมุนเนี่ยจะเป็นด้านล่างของของชุดเพลาตั้งนะครับ จะเป็นด้านล่างของชุดเพลาตั้งนะครับก็จะเป็นเป็นตรงนี้แหละนี่ อ่าเป็นด้านล่างของชุดเพลาตั้งนะครับจะเป็นตรงนี้ของชุดเพลาตั้งนะครับ นี่ แล้วมันก็จะมีฝา ฝาปิดอีกรอบหนึ่ง อ่ะมาดูช่างทำงานต่อนะครับ ขันแล้ว
อืมโดนน้ำขัน
ดามบล็อกบ่แต่ละดามบล็อกดามแบ็ค อ่า
อืม เอา
อันนี้แนะนำให้ทำสองคนนะครับ <laughs> ทำคนเดียวอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ดูอันนี้ special tool นะครับดูโอ้ยดูหัวดูหัวบล็อกนะครับ
อืมเครื่องมือพิเศษเนาะ
เครื่องมือพิเศษพิเศษมากๆนะครับพิเศษใส่ไข่
ไอ้แน่นอีก
เขาอีกบ่
ลองหมุนลองลองหมุนมาก่อน
ลองมึงวะ อืม
เหนือดบ่ อีกนิดนึงบ่
นี่บ่
อืม
พอยัง
ยังไงครับ
จักหน่อย
อ้าว
อ่า อันนี้เป็นการใส่ซีลเพลาตั้งนะครับ อันนี้เฮ็ดขายบ่นี่ คามี เอฟ ซี อยากได้
เฮ็ด
อยากได้กะขายอ่ะ <laughs> อยากซื้อกะขาย
เออ เออ
เออถ้าประมาณอยากเฮ็ดเอง อยากซื้อกะขาย เนี่ย
เอ๊ะ
นี่แหละครับ special tool มาตรฐานครับไม่ต้องมี อิหยังก็เอ่อ
ลองดู
ไอ อิหยังก็
ได้สกัด
บ่ต้องบ่ต้องใส่ไอไอหยังก็ไอ ทอกอ่ะ <laughs> เออ
สกัด
อ่าบ่ต้องใส่ทอกเลยใส่อันนี้เลย
อืม
รู้เรื่อง
หึ เห็นพูดบ่
โพดโพดบ่อ้าวพอดีละ
หืม นี่สัน
อืม
นะ
อ่ะโอเคนะครับนี่คือการประกอบซีลเพลาตั้งประกอบทั้งรางประกอบแนวใดบาทนี่เขาอยากรู้อีกได้บาท เอฟ ซี
อ้าวตกอันตกไว้บ่
ได้บ่
ปิดล็อกมาบ่ปิดล็อกมันตอกพับเขาอันนี่นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตรงล็อกไป
นี่ตอนนี้ก็จะทำการล็อกอ่า ตัว ตัวไอตัวเมียเมื่อกี้นะครับโดยไอที่เอาลงไปก่อนตัวอัดแบริ่งที่เป็นหนามๆน่ะนะครับจะล็อกขอบมันเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งให้เบิ้ง นี่เห็นว่ากำลังล็อกอยู่นี่ครับผม นี่ละเป็นการล็อกเอางัดล็อกเลยที่นี่ จะใช้ปลายไขควงนะครับล็อกไว้นะครับ อืม อืม หลังจากตอกนำๆเสร็จแล้วนะครับก็ใส่เฟืองเข้าไปนะครับ อืมใส่ชุดเฟืองเข้าไป อ่าเขาเอิ้นเฟืองอย่างครับตัวตัวที่ใส่เมื่อกี้นะ
ไอ้ เครื่องดอกจอก
เรื่องดอกจอก
เฟืองดอกจอก อันนี้เฟือง
มันตัวนี้บ่
ดอกจอกคือกันแต่คนละจอก
ยังไง
อืม
ตัวนี้อยู่นี่
อ๋อตัวบน
อืม
หันไป
อ่า
นี่ตัวนี้อยู่นี่ถึงแล้ว
อ่าอันนี้มันมันจะ
ตอกออกจากเบ้ามันก่อนตอกจากลูกปืนก่อน ต้องเอาลูกปืนใส่ก่อนถ้ามันสิครับตอกให้
อ่ะโอเค
อืม
มันจะจกยากนิดนึงมือซอยเบิดเลยเนาะแนวนี้
คมๆได้เลือดผมเลย
เออ
แม่นเอาดูเลยเจ็ดเออเออ
เอา ใส่เฟืองตัวนี้เข้าไป นะครับ
ตอนเพื่อนออก
อืมเอาปืนออกไป เอาลูกปืนเอาลูกปืนใส่ก่อนบ่ไงแล้วจะเอาตัวนี้น้ำดาก
อ่ะให้สร้างเฮ็ดงานครับผม เบิ่งไปทีละขั้นตอน
บ่ได้เลย
บ่มีการใส่ผิดเกิดขึ้นเพราะถ้าผิดมันก็ใส่บ่ได้ <laughs> นะครับ มันมีตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ก่อนเราจะใส่ผิดคือ
อืม
เราต้องถอดผิดก่อนล่ะ <laughs>
นี่ดิถอดตอนนี้ก่อน
อ่ะ เรียบร้อยเนาะครับ
อืมอืม
ใส่แล้วเรียบร้อย
ปินล็อกมาเลยตัวนี้บ่มีปินล็อกเนาะตัวนี้เนาะ
แบบนี้แบบนี้
อืมมีแต่ของที่
มีมีไอ้ดอกจอกอ่ะ เดี๋ยว
อ่า
เอาใส่เอาใส่นี่ก็
ไอ้นี่ใส่กัน
อ่าแล้วทีนี้
อืม
นี่ใส่กัน
อ่าใส่ตัวบนนะครับ
อ่า ได้
อืม ก็คือ แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งคือมัน มันคือตัวนอนนะครับ ตัวที่ ติดอยู่กับคานนะครับ ชุดคาน อ่า อันนี้ก็คือ special tool
อืม
อ่า โอเค แจ๋ว
อืม
อันนั้นมันคืออย่างนะครับผม
แผ่น
แหวน
แผ่นชิมเออแผ่นชิม
แผ่นซิม
กินลอง
อ่า บางคนว่าแหวนมันบ่แม่นนี่ถ้ารุ่นนี้มันต้องกำไลแหละ
ลอง
เอามันดิ้นเนาะลองระยะระยะ
<laughs> มันต้องกล้องแขนแหละรุ่นนี้
ระยะรุ่นมันเนาะเหมือนมันหลายโพดว่าไง อืมแต่มันบางคือกับต้องเปลี่ยนตัวนี้เนาะ
อ่า อืม
มันจะดิ้นหลายโพด
ทำหน้าที่บังคับบ่ให้มันดิ้นนะครับ ถ้าเป็นเผานี่คือบูด
แม่นครับ
อืม ทำหน้าที่ลักษณะประมาณนั้น อันนี้ก็คือ เพื่อว่าคนบ่รู้จักนะครับเขาก็ บอกเป็นความรู้เป็นวิทยาทานกันไปนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้ว เอ้ย ภาษาซ้ำนี่รู้อยู่แล้ว อันนี้สำหรับคลิปที่คนบ่รู้นะครับ คนบ่รู้ ถ้าคนรู้แล้ว มีคนเก่งกว่านี้ก็บ่ว่ากันนะครับ เออ บางคน เอ้ย บางคนเก่งแห้งครับผม ภาษาซ้ำนี่คิมหันว่าซั่น อ่า อันนั้นคือผู้ ผู้ที่เขาฮู้ อันนี้คลิปนี้เป็นวิทยาทานสำหรับคนที่บ่รู้นะครับ หรือคนที่รู้แล้วนะครับกะเบิ่งซอยกันนะครับ อันใดแนะนำก็ได้ก็แนะนำกันไปครับ
เอา
อันนี้ข้างล่าง อันนี้จะเป็นข้างล่างมัน จริงๆแล้วตัวนี้จะเป็นข้างล่างของมัน นะครับ เมื่อกี้ที่เขาอัดไอ อัดตัวไอ ตัวตัวแกนมันนะนะครับ เข้าไป อันนี้ก็สิ ปิดท้ายเลยที่บาทนี้นะครับ อ่า ปิดก้นมันละ
แจ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพระท่านจะแจ๋วอยู่พระท่านแล้วอยู่ <laughs> ใส่ปิ่นก่อน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าปิ้นล็อกนะครับ หน้าตาอย่างนี้เขาเรียกว่าปริ้นล็อกนะครับ
น้ำใช้ไง
ปั๊บ
โอ้ยกูมาแล้วน้ำใช้เนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วแค่ตัวเฟื่องไงมัน อันนี้ก็เฟื่องบายสี
ไม่สิ
สีสีมือนี้เป็นมือสันวันดีนะครับ อันนี้เป็นเฟืองบายสี นะครับ ดูชุดเฟืองเขานะครับ ฟันค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ดีนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ถ้าใช้งานแล้วดูแลนะครับ ยังไงก็พังยากอยู่ครับ แต่ไม่ว่ารถยี่ห้ออะไรนะครับ รุ่นไหนก็ช่างนะครับ ใช้งานไม่ดูแลนะครับ อะไรมันก็พังเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรเก่งไปกว่าคนนะครับ ไม่มีอะไรทนทานไปกว่าเอ่อคนนะครับ อืม อันนี้ก็ต้องขัดหน้าแป้นมันนิดนึงนะครับ เพื่อพื้นผิวสัมผัสให้มันแนบสนิทนะครับ อันนี้มันมีปากเกนบ่หรือเป็นสิ้น
เป็นแคลลิงตัวเนี้ย
เป็นโอลิงซื่อๆอ๋อโอลิงใส่ช่วงนี้เนาะ
ตัวลิง ครับ
อ่า อันนี้เราก็ต้อง ต้องทำตัวโง่ๆเพื่อเราจะได้รู้นะครับ <laughs> อ่า บางคนทำตัวรู้ๆนี่ไม่รู้เลยนะทีนี้ อ่า อันนี้มันจะเป็นโอลิงนะครับ โอลิงแล้วก็ ที่สำคัญตอนใส่นี้ต้องอัดกาวเข้าไปด้วยนะครับ ทากาวด้วยกาวกาวที่เราใส่เขาเรียกกาวอย่างครับ กาวดำ
กาวดำ
<laughs> กาวดำนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อทางการคืออะไร เขาเรียกคือกาวดำนะครับ เอากาวดักหนูได้ไหมไม่น่าจะได้นะครับ <laughs> เอากาวดักหนูได้ป่ะพี่ก้า
ได้ครับไม่ใช่
ได้แต่สิใส่
ยังกล้วยก็ได้
<laughs> ยางกล้วยไม่บอกไปอีกเนาะ อ่า เดี๋ยวประกอบ ชุด เพลาหน้ากันนะครับ อ่า หลังจากที่ทำความสะอาดโอลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใส่โอลิงนะครับ ใส่ลูกยางตัวนี้นะครับ บางคนเรียกซีล บางคนเรียกโอลิง บางคนเรียกลูกยาง แล้วแต่จะเรียกนะครับ แล้วแต่นะครับ อืม ใช้มือนี่ละทา หน้าแป้นฝั่งนี้ก็ทากาวดำไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ยึดโอลิงไว้ด้วยนะครับ เอาละ หลังจากที่ทากาวดำทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับ อ่า ประกอบก็จะมีฝั่งที่เป็นของมันอยู่นะครับ อ่า ลักษณะทั้งสองฝั่งก็จะประมาณนี้นะครับ
เลย
ก็ต้องขยับหาช่วงรูน็อตนะครับ ขึ้นมาอีก หมุนหมุนหมุนอีกหมุนอีกตัวนี้ตัวนี้จะอยู่ขอบนี่นะเออหมุนอีกหมุนอีกตายห่าละเออนั่นละเมื่อกี้ผิดท่าไปนิดนึงครับ ผิดท่าผิดทางไปนิดนึงอ่าเข้าแล้วนะครับ เรียบร้อย ขยับหารูแล้วครับทีนี้ อ่าเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการประกอบนะครับ ก็ยึดน็อตให้แน่นครับ ยึดน็อตให้แน่นอันนี้ไม่ได้ถอดมาเปลี่ยนมาทำอะไรนะครับ ถอดมาล้างครับ อันนี้คือ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เอามาประกอบกับตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อืม ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ช่างใส่ฝาปิดข้างล่างด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เสร็จเท่าไหร่นะครับ ฝาปิด มันมีแต่ฝาเสือต่อเข้าไปเลย
ครับ
บ่มีหยัง
บ่มี
ซ้ำนั่น
กาวทาไว้
อืมกาวท่าไปจักหน่อย ก็ประมาณนี้ครับผม ตอกฝานี่เข้าไปก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนง่ายๆครับ แต่ทำยากนิดนึงมันหนัก <laughs> ชิ้นส่วนมันหนักกระดอนนะ ตอกเข้าไปก็อยู่
อยู่
อ๋อ
มันเป็นลูกยางนะ
อ๋อ
มันสิยึดมันก็
เป็นขอบล็อกไว้เลยเนาะ
ขยายตัว
อ๋อ